นั่นไงนั่นไง เอาเลยเว้ยอ้าว <laughs> ลูกกระสุนหมดมา นี่นี่ นี่นี่แน่ โอ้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 ตายแล้ว กระโดดไปกระโดดไปครับ โอ้ยชนะเฉยโอ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ยยิงเขาตาย เล่นลื่นปื๊ดเลยนะเพื่อน โอ้โหดูครับ นี่ครับตอนยิง อย่างชิว นี่ยิงเพื่อนเราเหรอ ต้องตายต้องตายใครยิงเพื่อนเราปรับกันนะค่าดูครับโหครับตอนนี้กำลังบวกกันอย่างเดือด ผมจะลอง โอ้ยยังไง missile โดนแล้วโดนแล้วโอ้โห ใครวางระเบิดกันเนี่ยโอ้โหสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับadpokก็จะเอาการ์ดจอเล่นเกมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับ Zotac Gaming GeForce GTX 1660 Super นั่นเองนะครับ การ์ดจอตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเล่นได้แทบทุกเกมนะครับผมสามารถปรับสูงถึงสูงสุดได้เลยเล่นได้ลื่นๆนะครับ frame rate เนี่ยบอกเลยว่า 60 เฟรม up เลยนะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้จอ 60 Hz ขึ้นไปเนี่ยบอกเลยว่าเล่นเกมได้ลื่นมากๆเลยนะขนาดการ์ดจอตัวนี้นะครับกระทัดรัดเนาะเดี๋ยวยังไงผมจะพาเพื่อนมาดูรูปร่างหน้าตาการ์ดจอตัวนี้กันใกล้ๆดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรเนาะพอดูเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวadpokจะพาเพื่อนไปทดสอบการเล่นเกมดูครับว่าการ์ดจอ Zotac ตัวเนี้ยนะครับจะเร็วแรงแค่ไหนระบายความร้อนดีหรือเปล่าเอาละครับผมคิดว่าเพื่อนน่าจะอยากดูรีวิวการ์ดจอ Zotac ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับเราก็มาดูรูปร่างหน้าตาการ์ดจอ Zotac Gaming GeForce GTX 1660 Super กันเลยนี่ครับนี่คือหน้ากล่องจะประมาณนี้เนาะตัวนี้ครับจะมีคำว่า AMP ถ้ามีคำว่า AMP เนี่ยคือมันจะแรงกว่ารุ่นปกตินะครับ frame rate ได้สูงยิ่งขึ้นนั่นเอง การ์ดจอตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น6 กิกเลย GDDR6 เนาะ Ice Storm นะครับจะมีฟีเจอร์ Ice Storm แล้วก็ Fire Storm นะครับระบายความร้อนดีแล้วก็สามารถปรับการ overclock ได้อีกด้วยนะครับนี่ ด้านหลังก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว การ์ดจอเลยว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับนี่ มีพัดลมขนาดใหญ่2ตัวนะครับระบายความร้อนดียิ่งขึ้นในส่วนวัสดุนะครับจะเป็น พลาสติกแข็งนะ เป็นสีเทาแบบนี้ ดูสวยงามนี่ก็จะเป็นโลโก้ Zotac Gaming นั่นเองนะครับดูเท่มากๆเลย ตัวนี้ก็จะเขียนว่า Zotac Gaming จะเป็นสีดำเงาเนาะตัวนี้ก็จะเป็น GeForce GTX นั่นเอง นี่ฮิตไปน่าจะมีประมาณ3เส้นนะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะสามารถต่อจอได้สูงสุด 4 จอ ด้านหลังนะจะมี backplate ให้เราด้วยนะครับ นี่สวยงามมีโลโก้ตรงนี้ด้วยนะครับ Live to Game ต่อไฟเลี้ยง 8 pin 1 หัวนั่นเองนะครับ ต่อไฟเลี้ยง 8 pin 1 หัว นี่ก็จะดูสีเทาดูดุดันดี โอเคครับ หน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทดสอบการเล่นเกมกันจริงๆเลยดีกว่าว่าจะเร็วแรงแค่ไหนกับการ์ดจอตัวนี้นะครับ ไปดูกันเลย แล้วก็มาทดสอบกับเกมแรกเลยนะครับ เกม PUBG กับการ์ดจอ Zotac Gaming GTX 1660 Super กันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูการปรับตั้งค่ากัน อันนี้ผมปรับเป็น Full Screen นะครับ หรือว่า Full HD การปรับตั้งค่าแบบปรับสุดเลยนะครับ Ultra บอกเลยว่าเล่นได้อย่างลื่นๆเลยนะครับ frame rate 100 ต้นๆเลยนะ เล่นกับจอ 75 Hz ได้อย่างลื่นๆเลยแหละนะ นี่ครับ เล่นลื่นมากนะ ส่วนอุณหภูมิการ์ดจอนะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ อุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่ประมาณ 60-70 องศาเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นห้องแอร์นะครับ แบบเปิดฝาข้างเคสไว้ แต่ถ้าแบบไม่ใช่เป็นห้องแอร์อาจจะบวกอุณหภูมิไปอีกสักประมาณ 5-10 นะครับ นี่การ์ดจอทำงานเต็มที่นะครับ CPU ที่เราใช้ทดสอบก็จะเป็น CPU Ryzen 3 3100 นะ แรมเครื่องประมาณ 16 กิก บอกเลยว่าการ์ดจอตัวนี้สามารถจับคู่กับ CPU ได้แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ เริ่มได้ตั้งแต่พวก Ryzen 3 หรือว่า Intel Core i3 ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ ถ้าไปจับคู่กับ CPU แรงๆ อย่างเช่น i5 หรือไม่ Ryzen 5 frame rate ก็จะสูงเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ นี่ครับ PUBG ปรับสุดได้อย่างลื่นๆเลยนะ นี่ครับ ครับ 90-100 เฟรมชิวๆเลยนะอาจจะเราจะลองปรับการตั้งค่าเป็นแบบ Very Low ดูนะครับ จะได้ประมาณเท่าไหร่จาก 100 เฟรมนะครับ ครับ ปรับ Very Low ดูแล้วก็ frame rate อยู่ในนี้นะ frame rate ก็อยู่ประมาณ 130-140 เฟรมนะ โอ้ยโอเคตกใจหมดนึกว่าใคร ครับ นี่การ์ดจอตัวนี้ก็สามารถจับคู่กับจอ 114 Hz ได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่าสามารถทำ frame rate PUBG ได้สูงถึง 130 ถึง 140 เฟรมเลยนะ สามารถจับคู่กับจอ 114 Hz ได้อย่างชิวๆเลย กับราคาการ์ดจองบไม่ถึงหมื่นนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ กับการ์ดจอตัวนี้ นี่ครับ PUBG ลื่นๆ อ่ะ เรามาลองกับตั้งค่าอีกสักหน่อยดีกว่าปรับ low นะครับนี่ครับ ปรับ low นี่ก็ถือว่าทำเฟรมได้100บวกๆเลยนะเพื่อนๆผมมาจากไหนกันนักหนาเนี่ยครับเล่นลื่นมาก ต่อไปครับผมจะลองปรับเป็น medium ดู นี่ครับ medium เก็บอีกสักกระบอกหนึ่งจะเป็นอะไรไปชุบ ชุบ นี่ครับ ครับต่อมาปรับเป็น ultra ไม่ใช่สิปรับเป็น high นะครับ ปรับเป็น high ดูนะครับ นี่ frame rate ก็100 เฟรมนะก็ถือว่าเป็น การ์ดจอที่ค่อนข้างคุ้มกันเลยทีเดียวผมจะลองปรับเป็น very low แล้วกันนะเพราะคนส่วนใหญ่ชอบปรับเป็น very low กันนะครับนะ ปรับเป็น very low frame rate ก็ประมาณ100ต้นๆเลย นะครับ เล่นได้อย่างลื่นๆสามารถปรับ ultra ได้แทบทุกเกมเลยนะครับกับการ์ดจอตัวนี้ ไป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  มาแล้ว ไหนไหนไหน ไปครับเราเป็นทับหน้าเราเป็นทับหน้า นั่นไงนั่นไง เอาเลยเว้ยเอา <laughs> ลูกกระสุนหมดตัวล่อตัวล่อเขาเรียกว่าตัวล่อตัวชนครับ มันหมอบยังวะ ตัวล่อตัวชนตัวล่อตัวชน จะไปต่อยมันยังไงวะ มา นี่นี่ นี่นี่แน่ อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก แล้วเพื่อนฉันอยู่ไหนเนี่ย อ่ะโอเคนะครับกับเกม PUBG บอกเลยว่าเล่นอย่างสบายๆเลยนะ100 เฟรมชิวๆจับคู่กับจอ 144 Hz ได้เลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกับเกมอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับ โอ้คนเยอะจัดเลย โอ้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 ตายแล้ว เราก็มาเล่นกับเกม Call of Duty Warzone กันเลยนะครับอ้าวนึกว่าตรงนี้เป็นประตูไม่ใช่แล้วเนี่ย เก็บปืนครับเก็บปืน ปืนอะไรวะเนี่ยทดสอบ อ๋อคล้ายๆปืนลูกซองนะครับ โอ๊ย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 ไล่หลังมาแล้วเว้ย ขอเก็บปืนกลกันละกันแม่งไม่ใช่ปืนกลอีกตายแน่กู มาแล้ว ผมนี่รอยิง เฮ้ยทางไหนวะ ใกล้ๆนี้แหละ ไปดีกว่าเว้ย โอ้โอ้โอ้ ตายเลยครับ เรามาดูการปรับตั้งค่ากันนะครับโอ้โหแต่บอกเลยว่า เล่นได้อย่างลื่นๆนะครับ ดูครับ การปรับตั้งค่าส่วนใหญ่ผมปรับเป็นสุดนะครับนี่ครับการตั้งค่าเป็น Full Screen High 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 Ultra Extra นะครับ การปรับตั้งค่าตามนี้เลย มาดูกันต่อครับจะรอดไหม ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะครับเนี่ย
Sort them out or capture the objective.
โอ้โห กระโดดกระโดด กระโดดไว้กระโดดไว้ครับ โอ้ยชนะเฉยโอ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ยยิงเขาตาย นี่ฟุกหรือว่าฝีมือ โอ้โหเครื่องบินนะครับ นี่ครับการปรับตั้งค่าที่ผมบอกไปก็ frame rate เนี่ยครับเป็น100เลยก็ถือว่า สูงพอสมควรนะครับ จะมีใครอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย นี่ครับ frame rate 100 เฟรมถือว่า เอาเรื่องเหมือนกัน นะครับอยู่ข้างนอกนะ frame rate ก็อยู่ประมาณ 90-100 เฟรมนะ frame rate พอๆกันกับเกม PUBG เลยนะครับ ถือว่าแรงเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยครับ Zotac GTX 1660 Super เดี๋ยวเรา เอานี่ครับ RPG สักหน่อยสักหน่อยปุ้มเอา นะครับแล้วเราก็กลับมาใช้ปืนเดิมของเรา เดี๋ยวเราจะลองปรับเป็นการตั้งค่าแบบต่ำๆกันให้ดูบ้างดีกว่าว่า จะได้ frame rate ถึง140 เฟรมไหมเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปเล่นกับเกม เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปเล่นกับจอ 144 เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ เอามาดูกัน ปึ๊บ apply นี่ครับ ปรับแบบต่ำๆนะ frame rate ก็อยู่ประมาณ 100ถึง120 เฟรมนะก็สามารถเข้าคู่กับจอ 144 เฮิรตซ์ได้อย่างสบายๆเลยนะครับเพื่อนๆถือว่าได้อย่างชิวๆได้ทุกการปรับตั้งค่าจริงๆนะครับ นี่เล่นลื่นปื๊ดเลยนะเพื่อน โอ้โหดูครับ นี่ครับตอนยิง อย่างชิล ไม่มีลูกด้วย ลูกหมด RPG ก็ลูกหมด เก็บให้หมดเก็บให้หมด อ่ะโอเคครับเกม Call of Duty Warzone ก็เล่นได้อย่างชิวๆสบายๆเลยเดี๋ยวเราไปต่อเกมที่แบบกินสเปคการ์ดจอหนักๆอย่างเกม Battlefield V กันเลยครับ แล้วก็มาเล่นกับเกม Battlefield V กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าตอนนี้เรามาดูกันเลย การปรับตั้งค่าตอนนี้นะเป็นแบบ Ultra นะครับนะเรามาดูกัน ตอนนี้เราอยู่ในรถนะครับกำลังจะไปยึดธงกันเลย นี่ครับ เปิบ นี่ยิงเพื่อนเราเหรอ ต้องตายต้องตายใครยิงเพื่อนเรา ครับเรามาอยู่บนพื้นดินแล้วนะครับโอ้โหการปรับตั้งค่าตอนนี้ปรับเป็น Ultra นะดู frame rate นะครับปรับ Ultra เกม Battlefield V frame rate ก็อยู่ประมาณ 80-90 เฟรมเลยก็ถือว่าทำ frame rate ได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับกับ Zotac GTX 1660 Super นะบอกเลยว่าตัว 1660 Super เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับมันสามารถปรับสุดได้แทบทุกเกมแล้วนะในงบประมาณไม่เกิน 10,000 บาท นะถือว่าเป็นการ์ดจอที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเป็นการ์ดจอรุ่นค่อนข้างคุ้มนะ 1660 Super การ์ดจอทำงานเต็มที่นะผม 94% frame rate ก็ประมาณ 80-90 เฟรมพอๆกันกับเกมที่เราเล่นมานะไม่ว่าจะเป็น PUBG Call of Duty Warzone หรือว่าจะเป็นเกม Battlefield V เนี่ย frame rate ก็อยู่ประมาณ 80-90 เฟรมทั้งนั้นเลยนะครับโหถือว่าเป็นการ์ดจอที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับไปอุณหภูมิการ์ดจอนะ ก็อยู่ประมาณ 60-70 องศานะครับ ทำได้ค่อนข้างดีนะกับอุณหภูมิโอเคครับไปเรื่อยๆกัน เดี๋ยวเรามาลองปรับการตั้งค่าเป็นแบบต่ำๆดูดีกว่าว่าจะสามารถจับคู่กับจอ 144 Hz ได้ไหมนะครับ frame rate จะ ถึงหรือเปล่ากับประมาณ 120-130 เฟรมนะ เดี๋ยวเราจะมาลองปรับการตั้งค่าดูครับโหครับตอนนี้กำลังบวกกันอย่างเดือด ผมจะลอง โอ้ยยังไง missile โดนแล้วโดนแล้วโอ้โห ใครวางระเบิดกันเนี่ยโอ้ โห ซูมก่อนซูมก่อนซูมก่อน ค่อยๆถอยค่อยๆถอย อ่ะเราจะปรับการตั้งค่าแบบต่ำๆดูนะครับว่าจะสามารถทำเฟรมสูงถึง 140 เฟรมไหม โอเคครับ ตอนนี้ผมปรับเป็นต่ำแล้วนะ โอ้โห สามารถทำเฟรมได้ถึง 130 140 เฟรมเลยนะ สามารถจับคู่กับจอ 144 Hz ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ อาจจะมี lag บางช่วงนะครับ เพราะว่าเน็ต Wi-Fi ผมมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ นะ โอเคครับ ไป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 นี่ครับ ตอนนี้ผมปรับเป็น low แล้วนะครับ ก็ บอกเลยว่าการ์ดจอ Zotac GTX 1660 Super ตัวนี้ นั่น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 เล่นได้แทบทุกเกมเลยนะครับ เผามันเผามัน ไหนได้ตัวเมื่อกี้นะ ตายหรือยัง ตุ้มโดนแล้วครับเพื่อนผมโดนแล้ว เหมือนมาตายทิ้งเฉยๆโอ๊ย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  ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเล่นได้แทบทุกเกมปรับสุดได้หลากหลายเกมเลยนะเอาจริงๆผมว่ามันได้ปรับสุดได้เกือบทุกเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเกม PUBG Call of Duty Warzone เกม Battlefield V ที่ว่ากินสเปคหนักๆเนี่ยก็ยังปรับสูงได้อยู่นะครับก็ถือว่าโอเคมากๆเลยเนาะ ส่วนถ้าใครดูแล้วนะครับอยากได้หรือว่าสนใจ สามารถสั่งซื้อได้ตามร้านค้า IT ชั้นนำทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น JB Advice Banana อะไรเงี้ยนะครับโอ้ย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  โอ้โหหัวแตกหัวบินกันเลยทีเดียวโอเคครับเพื่อนๆถ้าชื่นชอบคลิปนี้หรือว่ารีวิวแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับ โอเคครับผม adpok ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ adpok เดี๋ยวขอตัวไปเล่นเกม Battlefield V ก่อนนะครับโหเล่นลื่นมากเลยจุ่ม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